สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลส มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาสของพวกกิเลส ทำให้ต้องประสบกับบาป หรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี